บทที่สามสิบ ยึดห้อง ทันทีที่เสียงของท่านปู่ดังขึ้น เสียงอื่นๆในห้องก็เงียบลงทันควัน สตรีกลุ่มนั้นรีบสงบปากสงบคำ ไม่มีใครกล้าส่งเสียงออกมาอีก ท่านปู่ยืนขึ้นแล้วพูดว่า พวกเจ้าอยู่ในเมืองก็ดีอยู่แล้ว จะแห่มาถึงที่นี่ทำไม สตรีเหล่านั้นมองหน้ากัน สุดท้ายไม่รู้ใคร ดันหญิงร่างท้วมคนเดิมออกมาข้างหน้า ให้นางต้องเผชิญหน้ากับอารมณ์ที่กำลังคุกรุ่นของชายชรา ในเมื่อเลี่ยงไม่ได้ นางจึงพรั่งพรูคำพูดต่างๆนานาออกมา ท่านลุง หากพวกเราอยู่ในเมืองหลวงได้ จะเดินทางอย่างยากลำบาก มาถึงบ้านที่แม้แต่นกยังไม่อยากมาขี้ได้อย่างไร นั่นก็เพราะพวกเราอยู่ไม่ได้นะสิเจ้าคะ คนที่ถูกเรียกว่าท่านลุง จ้องกลับด้วยสายตาเย็นชา สตรีทั้งหมดกลัวจนก้มหน้างุด ได้ยินเพียงเสียงหญิงร่างท้วมพูดต่อว่า แต่ไหนแต่ไร พวกเราก็อาศัยบารมีตระกูลปู้ มาตอนนี้ทุกอย่างพังทลายจนไม่มีที่ให้พึ่งพิง แล้วพวกข้าจะอยู่ที่นั่นต่อไปได้อย่างไร จริงเจ้าค่ะท่านลุง สามีของพวกเราก็ตายจากไปในสนามรบ ตอนนี้พวกเราไม่มีที่พึ่งอีกแล้ว หากไม่มาพึ่งบารมีท่าน จะไปพึ่งใครได้อีกเล่า คนที่พูดคือหญิงสาวที่ผอมที่สุดในกลุ่ม หนึ่งในคนที่ร่วมวิจารณ์เสื้อผ้าของซีหยุนจือเมื่อครู่ ใช่แล้วเจ้าค่ะท่านปู่ ท่านจะทิ้งพวกเราไม่ได้นะเจ้าค่ะ พ่อข้าก็ตายในสนามรบ ตั้งแต่เด็กข้าก็เห็นท่านเป็นปู่แท้ๆ ท่านปู่จะไล่ข้าไปไม่ได้นะเจ้าค่ะ หญิงสาวอายุไม่เกินสามสิบปี พูดต่อ เอ่ยเรียกท่านปู่ไม่หยุดปาก ปูเฉิงจง ฟังที่พวกนางพูดจนเหนื่อย ที่จะต่อปากต่อคำด้วย เขาได้แต่ถอนหายใจ แล้วชี้ไปยังบรรดาผู้หญิงที่นั่งอยู่โดยรอบ แล้วพูดอย่างละอาออกมาในที่สุด พวกเจ้าก็เห็นแล้วว่าตระกูลปู้ในเวลานี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน แล้วข้าจะเอาอะไรมาเลี้ยงดูพวกเจ้าได้อีก เมื่อหญิงสาวเหล่านั้น ได้ยินคำพูดของนายท่านผู้เฒ่า ก็มองหน้ากันไปมา สุดท้ายไม่รู้ใครเป็นคนเริ่มก่อน สตรีทั้งหมดทรุดตัวลงนั่งกับพื้น ครู่เดียวห้องรับแขก ก็เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ระงม หากมองมาจากข้างนอก คงคิดว่ามีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นที่นี่แน่ๆ ปูเฉิงจงได้ยินเสียงร้องไห้ที่ดังต่อเนื่องไม่หยุด ก็โมโหจนหัวแทบจะระเบิด เขาเอามือกุมขมับแล้วพูดขึ้นว่า พอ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  ข้าไม่ยุ่งด้วยแล้ว จะทำอะไรก็ตามแต่พวกเจ้าแล้วกัน เมื่อพูดจบ เขาก็เดินกุมหัว เดินไปทางหลังบ้าน ซีหยุนจือนั่งมองเหตุการณ์ อยู่ทางด้านหลังสตรีเหล่านั้น เห็นพวกนาง ค่อยๆยืนขึ้นด้วยความดีใจ บนใบหน้าปราศจากรอยน้ำตา ซีหยุนจือจึงรับรู้ได้ทันที ว่าท่านปู่ได้ผลักภาระทั้งหมด มาให้นางจัดการเสียแล้ว นางจึงจำเป็น ต้องยืนขึ้น รับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างกระทันหันตรงหน้า สตรีทั้งเก้านางนี้เกี่ยวดองกับตระกูลปู้ สิ่งหนึ่งที่พวกนางมีเหมือนกัน คือสามีที่แต่งงานด้วย ไปทำศึกสงคราม รวมกับตระกูลปู้ แล้วตายในหน้าที่ทั้งหมด ดังนั้นไม่ว่าอย่างไร ตระกูลปู้ก็ควรจะเลี้ยงดูพวกนางต่อ แต่ใครจะไปคิดว่าตระกูลปู้ จะถูกเนรเทศมาอยู่นอกเมืองเช่นนี้ ทำให้พวกนาง ที่ไร้พึ่งพิง ต้องเดินทางลอมแลม มาจนถึงเมืองรั่วหยาง ระหว่างการเดินทาง ช่วงที่ยังไม่ลำบากมากนัก ด้วยความที่ไม่ระมัดระวังในการใช้จ่าย พวกนางก็ใช้เงินจนเกือบหมดตัว จึงต้องจ่ายเงินหนึ่งตำลึง เพื่อจ้างรถม้าสี่คัน แต่เพราะระยะทางยาวไกล จนเหนื่อยล้า ทั้งม้าทั้งคน เมื่อต้องผ่านเส้นทาง ธุระกันดารบนภูเขา รถม้าที่นั่งมาก็พังไปถึงสามคัน พวกนางจึงถูกทิ้งไว้กลางทาง เพราะเหลือรถม้าเพียงคันเดียว คนขับรถม้าเอง ก็จนปัญญา ที่จะพาพวกนางไปต่อ เมื่อมองซ้ายมองขวา ก็ไม่เห็นแม้แต่บ้านเรือนหรือร้านค้า พวกนางจึงต้องรีบรั้งคนขับรถม้าคนนั้นไว้ แล้วให้ราคาสูงถึงห้าตำลึง เพื่อพานางมาส่งที่บ้านตระกูลปู้ ที่อยู่ภูเขาหลี่ในเมืองลั่วหยาง ทั้งหมดคือที่มาของภาพที่ซีหยุนจือเห็นในตอนบ่าย เมื่อรู้สาเหตุอย่างนี้แล้ว ซีหยุนจือจึงไม่ได้ไล่ให้พวกนางไปนอนนอกบ้าน แต่หากจะให้นอนในบ้าน นางก็ต้องจัดเตรียมที่นอนให้สำหรับทุกคน บ้านตระกูลปู้ แต่เดิมก็มีห้องอยู่ไม่กี่ห้อง แต่จะให้ไปนอนที่อื่น ก็ดูจะไม่สะดวก เมื่อคิดทบทวนไปมา สุดท้ายซีหยุนจือ จึงยอมสละห้องนอนของตนให้หญิงเหล่านั้น แม้ว่านอนรวมกันในห้องเดียวจะอึดอัดอยู่บ้าง แต่ห้องนอนของนางและปู้ฐาน ก็เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในบ้านนี้ ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางเลือกมากนัก นี่ดูจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้ว หลังจากตัดสินใจแล้ว ซีหยุนจือก็เรียกทหารมาสองนาย ให้เข้าไปในเมืองกับนาง พร้อมกับเข็นรถเข็นไปด้วยสองคัน เพื่อไปซื้อผ้าห่มและของใช้ที่จำเป็น เมื่อผ่านร้านขายของ นางแวะซื้อลูกเหมย น้ำตาลก้อน และขนมหวานต่างๆ ผู้หญิงต่างก็ชอบกินของหวานกันทั้งนั้น พวกนางเดินทางมาตั้งไกล ย่อมต้องเหนื่อยล้าเป็นธรรมดา เมื่อซีหยุนจือกลับมาถึงบ้าน ก็รีบไปจัดเตรียมที่นอนให้พวกนางทันที เดิมทีในห้องมีเพียงเตียงเดียว นอนได้มากสุดก็แค่สองคน นางจึงปูที่นอนลงบนพื้นหนึ่งที่ ปูหน้าฉาบกั้นอีกหนึ่งที่ และพื้นที่แคบทางซ้ายของห้องอีกหนึ่งที่ เพียงเท่านั้น ในห้องก็มีฟูกนอนถึงสี่ที่ด้วยกัน ซึ่งเพียงพอต่อจำนวนคนทั้งเก้าคน นางนำผ้านวมกองพะเนินลงจากรถเข็น เดือนนี้อากาศไม่หนาวเท่าไหร่ แต่ก็ยังไม่ถึงกับร้อน หญิงสาวจึงวางผ้าห่มไว้บนฟูกด้านล่างสามผืน และบนเตียงใหญ่อีกหนึ่งผืน เพื่อใช้ห่มนอน ตอนที่นางจะเดินออกจากห้อง ก็เห็นขนมและของหวานที่ซื้อมา พร่องไปพอสมควรแล้ว สตรีทั้งเก้าต่างยืนบ้าง นั่งบ้าง คุยกันไม่หยุดปาก เมื่อเห็นซีหยุนจือ จัดเตรียมที่นอนให้เสร็จแล้ว ก็ไม่ได้กล่าวขอบคุณแต่อย่างใด แต่กลับเดินเข้าไปในห้องที่จัดไว้ ช่วงเย็นวันนั้น ซีหยุนจือทำอาหารให้พวกทหารกินเช่นเคย โดยมีบรรดาอาซ้อจากในหมู่บ้านมาช่วยทำกับข้าว เมื่อทหารทุกคนกินข้าวเสร็จ นางและลุงเยี่ยนก็ยกอาหารไปที่ห้องนอน ในห้องกำลังวุ่นวายกันใหญ่ แต่ละคนต่างเปิดถุงผ้าสัมภาระของตน พลางพูดคุยกันว่าพรุ่งนี้จะใส่ชุดอะไร ติดดอกไม้ดอกไหน สวยหรือไม่สวย โดยไม่ได้สนใจอาหารมื้อเย็นเลยแม้แต่น้อย ซีหยุนจือรู้ว่าตอนนี้ พวกนางคงยังไม่หิว พอได้กินของหวานรองท้องกันไปแล้ว นางจึงบอกลุงเยี่ยน วางอาหารไว้บนโต๊ะกลม แล้วพากันออกไป พอหญิงสาวยกห้องนอนของตนให้แขก จึงต้องไปนอนในห้องรับแขกเล็กๆ นางคิดว่าตอนนี้ก็จัดการเช่นนี้ไปก่อนแล้วกัน รอให้สามีกลับมา แล้วค่อยคิดหาวิธีอื่น ทว่ากว่าจะพ้นไปแต่ละวัน นางแทบจะนับนิ้วรอให้เขากลับมาเร็วๆ จากนั้นสตรีทั้งเก้าก็อยู่แต่ในห้องไม่ยอมออกมา พวกนางบอกว่า หญิงสูงศักดิ์ควรอยู่แต่ในบ้าน ไม่สมควรออกมาแสดงตัวบ่อยนัก พวกนางจึงพากันเก็บเนื้อเก็บตัว เล่นไพ่กระจอกบ้าง ปักดอกไม้บ้าง แต่ก็ยังออกมาข้างนอก เป็นครั้งคราว เพื่อขออะไรเข้าไปกิน และอดไม่ได้ที่จะพูดเหน็บแนมซีหยุนจือ ทว่าหญิงสาวก็ไม่ได้โกรธหรือถือโทษแต่อย่างใด เพราะอย่างน้อยผู้หญิงพวกนี้ก็ไม่ได้สร้างความวุ่นวายให้ตนมากนัก ส่วนเรื่องที่ชอบวิจารณ์นาง ซีหยุนจือก็ไม่ได้เก็บมาคิดอยู่แล้ว พวกนางมักจะบอกว่าสะใภ้ใหญ่หน้าตาแสนธรรมดา ซึ่งเป็นเรื่องที่นางเองก็ไม่เคยคิดจะปฏิเสธ ทั้งยังบอกว่านางผอมแห้ง ดูท่าทางจะมีลูกยาก และที่พูดก็เพราะเป็นห่วงการสืบสกุลของตระกูลปู้ บางก็ว่านางไม่เหมาะสมกับหลานชายคนเดียวของตระกูล เพียงเพราะว่านางไม่ได้มาจากตระกูลที่มีชื่อเสียง ซีหยุนจือทำเพียงยิ้มรับคำวิจารณ์เหล่านั้น เพราะไม่ว่าจะเหมาะสมหรือไม่ อย่างไรนางก็ได้ชื่อว่าเป็นภรรยาของปู้ฐาน และคนของตระกูลปู้ ถึงจะมาวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ จึงไม่คู่ควรที่นางจะต้องต่อปากต่อคำ ซีหยุนจือหาพื้นที่เหมาะๆระหว่างห้องครัวกับหลังบ้าน จากนั้นก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆในการก่อสร้างมาให้พวกทหารช่วยสร้างห้องขึ้นมาห้องหนึ่ง เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็จัดเตรียมของใช้ที่จำเป็นไว้ให้ จากนั้นก็บอกให้สตรีทั้งเก้าคนย้ายเข้าไป แต่ใครจะคาดว่าพวกนางจะปฏิเสธ ทั้งยังบอกว่าตั้งแต่มาถึงบ้านนี้ พวกนางก็อาศัยอยู่แต่ในห้องนอนนี้มาตลอด จะให้ไปอยู่ที่อื่น พวกนางก็ไม่คุ้นชินสักเท่าไหร่ พอได้ฟังอย่างนี้ ซีหยุนจือก็จนปัญญา แต่ก็ไม่อยากไล่ตรงๆ จึงจำต้องยอมให้พวกนางทำตามใจไปก่อน ย่างเข้าเดือนห้า ซีหยุนจือ เฝ้านับวันนับคืน รอปู้ฐานอย่างใจจดใจจ่อ ในที่สุดความหวังของนางก็เป็นผล เมื่อรู้ว่าเขากำลังเดินทางกลับ และใกล้จะถึงบ้านแล้ว นางยังไม่ทันได้วางทัพพีที่ถืออยู่ในมือ ก็รีบวิ่งออกจากห้องครัว เพื่อไปรอรับเขาที่หน้าบ้าน ชายหนุ่มที่กำลังควบม้าตรงมา โดยท่าทางสง่างาม ใบหน้าหล่อเหลาคมคาย ดวงตาเข้ม ริมฝีปากที่ปอดสนิท ให้ความรู้สึกเย็นเยือกและสุขุม แต่เมื่อสายตาเฉียบคมคู่นั้น มองเห็นซีหยุนจือ ที่วิ่งมารออยู่หน้าบ้าน ก็พลันฉายแววอ่อนโยน อย่างที่ใครเห็นก็เป็นต้องหลงไหล ชายหนุ่มสง่างามขนาดนั้น หากไม่ใช่ปู้ฐานของนาง แล้วจะเป็นของใครไปได้
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ